ในทางการแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าน้ำกับการนอนมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ทั้งสองอย่างนี้จะเกี่ยวข้องกันตรงไหน ติดตามได้ในรายการของเราวันนี้ครับ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้รายการ Discovery Health Tips ของเราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของน้ำในการแพทย์แผนไทยนะครับ และน้ำก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเราอย่างการนอนอีกด้วยครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าน้ำกับการนอนจะมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันอย่างไร ไปชม วี ที อาร์ กันก่อนเลยครับ
คุณผู้ชมครับ รายการของเราก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของน้ำในการแพทย์แผนไทยที่ส่งผลร้ายต่อร่างกายของเราไปหลายอย่างกันแล้ว นอกจากนี้ น้ำก็ยังส่งผลไปถึงการใช้ชีวิตของเราอย่างการนอนอีกด้วยนะครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราก็จะมาอธิบายถึงหลักการทำงานของระบบน้ำในร่างกาย รวมไปถึงนาฬิกาชีวิตของเราว่าเวลาไหนควรจะนอน เวลาไหนควรจะตื่น เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับ อดใจรอสักครู่เดียว ช่วงหน้าได้พบกันในรายการของเราแน่นอนครับ
ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของการนอนที่ถูกวิธี ตอนนี้เราก็ไปชมเมนูอาหารเพื่อสุขภาพอร่อยๆกันก่อนในช่วง Healthy Wealthy ครับ
ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับ ผมวิลลี่ ยินดีต้อนรับสู่ Hidden Backyard ครับ Hidden Backyard ก็คือร้านคาเฟ่ hangout นะครับ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแนว Country Loft นะครับผมก็คือจะบวกความดิบในการตกแต่งร้านไปด้วยนะครับผม ร้านเราก็จะแบ่งเป็น สาม โซนนะครับ โซนแรกจะเป็นโซน indoor นะครับสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว โซนที่ สอง ก็คือโซน outdoor นะครับผมเหมาะสำหรับเออนั่ง hangout กัน ซึ่งโซนที่ สาม นะครับก็คือโซนยอดฮิตที่สุด คือโซนระเบียงน้ำครับ จะอยู่ติดกับน้ำพุนะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็รู้สึกสบายมากครับ อาหารของทาง Hidden Backyard นะครับ จะเน้นคอนเซปต์ก็คือเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับผม หน้าตาสไตล์ฝรั่งแต่รสชาติถูกปากคนไทยครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีครัวเบเกอรี่ที่ทำเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้วัตถุดิบพรีเมียม และยังมีบริการเครื่องดื่มที่หลากหลายอีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเชฟติ่งจาก Hidden Backyard ครับผม วันนี้เราจะมาทำเอ่อเมนูไข่ข้นกุ้งนะครับ เมนูที่ขึ้นชื่อของร้านเราครับผม ส่วนผสมนะครับ วันนี้ส่วนผสมก็จะมีเอ่อมีกุ้งนะครับ กุ้งขาวใหญ่แล้วก็จะมีเอ่อไข่ไก่พริกไทย เกลือ ครีม พาสเล่นะครับผมไข่ไก่ น้ำเกวี่แล้วก็เอ่อกุ้งครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราใส่น้ำมันไปแล้วเราจะมีเนยหน่อยนึงนะครับผม เพื่อความหอม นะครับ พอเนยกับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราใส่กุ้งไปครับ อ่าวันนี้เราใช้กุ้งขาวใหญ่อะครับทางร้านเรา เอ่อผัดจนประมาณว่ากุ้งเริ่มส้มเริ่มสุกแล้วอะครับ พอกุ้งเริ่มสุกเอาก็จะเอ่อมีไข่นะครับเราจะใส่พริกไทย แล้วก็เอ่อเกลือ แล้วก็จะมีครีมนะครับ พอกุ้งเริ่มสุกได้ที่เราใส่ไข่ลงไปเลยครับ เราคนไปเรื่อยๆครับคนจนไข่แบบเริ่มสุก
เป็นเมนูง่ายๆ ที่เราทำให้น่าทานมากขึ้น โดยใช้กุ้งผสมกับไข่ บวกกับซอสสูตรพิเศษที่ทางร้านทำขึ้นเอง ทำให้เมนูนี้เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวและกลมกล่อมครับ
เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูข้าวไข่ข้นกุ้งจากร้านเรา Hidden Backyard ครับ
ร้าน Hidden Backyard ของเรานะครับ ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาแจ้งวัฒนะ ฝั่งที่จะไปเมืองทองธานีครับ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครับ สามารถ follow Fanpage และ ไอ จี ของเราได้ที่ Hidden Backyard ครับ โทรมาสอบถามเส้นทางและสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม สอง สาม ครับ
กินน้ำไม่รู้จักอิ่มก็เป็นคนธาตุไฟ
เป็นคนธาตุไฟหรือตอนนั้นมีอาการทางไฟอยู่ก็จะหิวแต่น้ำ
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทค
ช่วง Health Talk วันนี้เราก็อยู่กับนายแพทย์แผนไทยคมสัน ทินกร ณ อยุธยา และอาจารย์อภิรัตน์ประชาสุภาพนะครับ แขกรับเชิญของเราจะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับแพทย์แผนไทยอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเดิมที่อยู่ คือวิทยาลัย
การแพทย์บูรณาการ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอาจารย์เป็นที่ปรึกษานี่เป็น
ธุรกิจบัณฑิต อาจารย์
อาจารย์แต่อาจารย์เป็นที่ปรึกษาอยู่กี่มหาวิทยาลัย
หลายมหาลัยครับ
หลายมหาวิทยาลัยนี่เป็นแค่หนึ่งในนั้นเนาะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องแปลกมากเลยแต่มันเกี่ยวกับน้ำด้วยนะ อาจารย์จะถามหมอโฉบ อาจารย์บอกว่าหมอโฉบถ้าคนไข้หนึ่งคนเดินมาหาหมอ อาจารย์เคยถามหมอโฉบว่าอันนั้นคือรูปธาตุดินน้ำลมหรือไฟ
รูปธาตุดินครับ
รูปธาตุดิน และอาจารย์ก็ถามหมอโฉบอาจารย์จำได้ไม่ต้องกลัวอาจารย์อาจารย์ตีเธอไปครั้งหนึ่งอาจารย์จำได้อาจารย์ไม่ตีเธออีก หมอโฉบตอบอาจารย์ว่ารูปธาตุดินแต่อาจารย์ถามหมอโฉบต่อไปอีกว่าในรูปธาตุดินนั้นมีรูปธาตุใดอยู่
มีรูปธาตุน้ำลมและไฟครับ
ใช่ แต่รูปธาตุน้ำกับรูปธาตุดินรูปธาตุไหนมากกว่า
รูปธาตุดินมากกว่าครับ
อันนี้อาจารย์ตีอีกทีหนึ่งครับ ผิดครับรูปธาตุใดมากกว่าครับ น้ำสิหมอเห็นไหม รูปธาตุดินเดินมาหาเราอาจารย์เคยบอกว่าคนไข้เดินมาหาหมอหรือเราเองอ่ะเปรียบเหมือนตุ่มเดินได้ไหม
ใช่ครับ
เปรียบเหมือนตุ่มใส่น้ำเดินได้เพราะในร่างกายคนเรามีน้ำอยู่ตั้งกี่ส่วน
สามส่วนครับ
สองส่วนในสามส่วนเนี่ยจนอาจารย์ตีหนึ่งไปไม่ถูกเลยอีกหน่อยหมอก็ต้องไปตีลูกศิษย์หมอต่อนะถ้ามันตอบผิดเนี่ยทำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในหมอไทยนี่เขาบอกว่าคนเราเดินมานี่เปรียบดังน้ำเดินมา ตุ่มน้ำมันเดินมาไงงั้นเพราะข้างในมันมีแต่น้ำ ไอ้ข้างนอกแค่เปลือกหุ้มถูกไหม
ใช่ครับ
เจาะข้างนอกเข้าไปข้างในเจอแต่น้ำเต็มไปหมดไหม เพราะฉะนั้นในชีวิตของคนเรา มันขึ้นอยู่กับน้ำไหม
น้ำสิครับ
น้ำในการแพทย์แผนไทยน้ำเป็นอาหารของเราไหม
น้ำก็เป็นอาหาร
น้ำเป็นอาหารของเรา แล้วเรามีวิธีบริโภคน้ำยังไง วันละแปดถึงสิบแก้วไหม
แปดถึงสิบแก้วกินได้เหรอครับอาจารย์
นั่นน่ะสิแล้วแต่ละคนมันกินน้ำเท่ากันไหม
ไม่เท่าสิครับอาจารย์
ถ้าเผื่อคนธาตุไฟต้องกินน้ำมากน้ำน้อย
มากครับผม
ถ้าเผื่อคน คนธาตุน้ำกินน้ำมากน้ำน้อย
น้อยลงครับ
เห็นไหม แล้วคนเรามันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
อ้าวแล้วตกลงมันจะต้องไปกินน้ำวันละแปดถึงสิบแก้วเท่ากันไหม
ไม่เท่าสิครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นจงกินน้ำเมื่อหิวน้ำครับเคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ
เคลียร์กว่าเยอะหิวน้ำแล้วต้องกินไหม
ต้องกิน
พอไม่กินมันจะเกิดอะไรขึ้น
กระหายครับ
กระหายเพราะไฟมันจะเยอะขึ้นแต่พอกินน้ำมากๆเข้าน้ำมันเยอะไหม
เยอะครับ
เสร็จแล้วก็ไปถ่ายออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอะไรมันทำงาน
ไตครับ
ไตมันทำงานไตฉันฉันอยู่ดีๆไปปลุกฉันมันทำงานอยู่เรื่อยเลยแล้วพวกกินน้ำไม่รู้จักอิ่มเพราะพวกนี้เป็นธาตุ
กินน้ำไม่รู้จักอิ่มก็เป็นคนธาตุไฟครับ
เป็นคนธาตุไฟหรือตอนนั้นมีอาการทางไฟอยู่ก็จะหิวแต่น้ำเพราะฉะนั้นน้ำคือส่วนสำคัญยิ่งและน้ำมันเกี่ยวกับการนอนไหม
เกี่ยวกับการนอน
เกี่ยวกับการตื่นไหม
เกี่ยวกับการตื่นครับ
น้ำไปเกี่ยวกับการนอนการตื่นได้ยังไงในการแพทย์แผนไทยมันมีเหตุอย่างนี้ครับในการแพทย์แผนไทยเราบอกไว้เลยเรามีนาฬิกาชีวิตของเรา ไม่ใช่นาฬิกาชีวิตตามอินเทอร์เน็ตนะหมอโฉบจะรู้ดีอันนี้เราเรียกว่าการ ซึ่งแบ่งเป็นสองอย่างคือการสามและ
การสี่
การสี่ครับและเรามีเวลากำหนดให้ด้วยว่าถ้าเผื่อการสามนับการสาม
การสามครับ
แบ่งออกเป็นอีกสามยามคือยามหนึ่งยามสองยามสาม
ยามสาม
แบ่งเป็นยามละกี่ชั่วโมง
ยามละสี่ชั่วโมงครับ
ยามละสี่ชั่วโมง มีการตอนเช้ากับมีการตอนค่ำเริ่มการเช้าก็เริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าไปถึงหกโมงเย็นสิหมอการค่ำเริ่มแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้นแต่ถ้าเผื่อเป็นโบราณเขานับอย่างนี้ถ้าเผื่อการเช้าเนี่ยเขานับแต่เห็นลายมือ เขานับแต่เห็นลายมือเหมือนพระ พระท่านเนี่ยตามระเบียบพระนะกฎพระเขาบอกว่าพระจะออกบิณฑบาตได้ต่อเมื่อเห็นลายมือแล้วเท่านั้นจึงออกจากวัดไปบิณฑบาตได้ เพราะการเห็นลายมือของแต่ฤดูเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ถ้าเผื่อฤดูร้อนจะเห็นลายมือเร็วไหม
เร็วครับ
ฤดูหนาวล่ะ
ช้าลง
เห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเขาถึงนับดูลายมือไงคือพระอาทิตย์มาเริ่มทอแสง จนเห็นลายมือได้จึงนับเป็นยามที่หนึ่ง เรียกเวลานั้นว่าเป็นเวลาของระบบ เสมหะ ซึ่งมันจะมีเรื่อยไปจนกระทั่งก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหัวพอพระอาทิตย์มันตรงหัวพอพระอาทิตย์มันตรงหัวปั๊บเราจะเปลี่ยน เป็นเวลาของระบบ
ปิตตะ
ปิตตะคือระบบความร้อนแล้วพออาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงมา เราก็จะเปลี่ยนอีก
เป็นระบบของ
เป็นระบบของวาตะ พออาทิตย์ตกดินปั๊บ
กลับวนเข้าใหม่
กลับเข้าใหม่เพราะอุณหภูมิมันลดลงแล้วนี่เป็นเวลาของระบบเสมหะ
ใช่ ฮะ
พอดึกสงัดดึกจัดๆเป็นเวลาของ
ปิตตะเหมือน
ปิตตะพอใกล้หัวรุ่งเป็นเวลาของ
วาตะ
วาตะแล้วมันก็จะวนกลับพอพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ก็จะเป็น
เสมหะ
เสมหะวนอย่างนี้เรื่อยไปครับ สรุปมันจะมีเริ่มตั้งแต่ระบบเสมหะไประบบปิตตะไประบบวาตะระบบเสมหะมันเริ่มต้นตอนพระอาทิตย์เริ่มขึ้นใหม่ๆ เห็นลายมือแล้ว อากาศร้อนหรือยัง
อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ
ยังไม่ร้อนมากถูกไหม
อ๋อยังไม่ร้อนดีใช่ครับ
มาพอมันยังไม่ร้อนมากระบบน้ำมันถึงทำงานเพราะไฟน้อยลมน้อยน้ำมากไง แต่พอมาถึงตอนกลางวัน ร้อนหรือยัง
ร้อนแล้วครับ
มันก็จะไฟมากลมมากน้ำน้อย พอไปถึงตอนเย็นปั๊บเกิด อุณหภูมิมันลดลงไหม
อุณหภูมิลดลงใช่ครับ
ปิตตะมันเริ่มลดลงแล้วพอปิตตะลดลงอะไรตามมา
วาตะ
วาตะตามมามันจึงเป็นวาตะเป็นระบบวาตะเนี่ยไงมันคือวงจรชีวิตวงจรธรรมชาติของมนุษย์ของสรรพสัตว์และของโลก ซึ่งเราเรียกว่าตรีธาตุเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อใน ในช่วงถัดไปนะพักสักครู่ครับ
ช่วงถัดไป
เอาละครับคุณผู้ชม เรื่องราวของนาฬิกาชีวิตในการแพทย์แผนไทยยังไม่จบนะครับ อีกสักครู่เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อใน Discovery Health Tips ครับ
Healthy Insight โดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ
สวัสดีค่ะ หลายๆ คนคงเคยได้ยินเทรนด์ดาวรุ่งและดาวร่วงของธุรกิจในปีนั้นๆนะคะ อันดับหนึ่งทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นธุรกิจด้านสุขภาพและความงาม ซึ่งธุรกิจนี้นะคะเป็นเทรนด์ที่ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะ ถามว่าทำไมถึงได้เป็นเทรนด์ที่ติดต่อกันมาหลายปีนั้น ก็คือเป็นเทรนด์ที่คนรักสุขภาพและอยากจะดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเลือกอาชีพหรือว่าเลือกการศึกษาต่อนั้น ก็ควรจะอยู่ในเทรนด์ที่ผู้บริโภคและเป็นที่ผู้ประกอบการต้องการค่ะ
มนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือเลือดเย็นครับ
เลือดอุ่นครับ
เลือดอุ่นถ้าเราไม่ได้รับพลังงานความร้อนเลือดเราจะเย็นตายครับ
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต รู้เร็ว Healthy กับแทมมารีนคลินิก ให้คุณได้ร่วมสนุกตอบคำถามสุขภาพประจำวันกับรายการ Discovery Health Tips สำหรับวันนี้ในคำถามที่ว่า คนสมัยก่อนใช้อะไรเป็นตัวบอกเวลาเช้า ข้อ A เงาต้นไม้ ข้อ B ลายมือ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงพิมพ์ A หรือ B เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุลของคุณ ส่งมาที่ข้อความหรือ inbox ใน Facebook Fanpage รายการ Discovery Health Tips ผู้โชคดีที่ตอบถูก รับ gift voucher มูลค่า สามพัน บาทจากแทมมารีนคลินิกไปเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips นะครับ ในช่วงนี้แขกรับเชิญของเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันต่อ ไปชมกันเลยครับ
เรามาว่ากันต่อเลยครับเรื่องวงจรชีวิตในการแพทย์แผนไทย วันนี้ พอพระอาทิตย์ตกดิน ก็จะเริ่มนับ ยาม
เสมหะครับ
การค่ำยามหนึ่ง
ยามหนึ่ง
คือเสมหะ
ใช่ครับ
มันจะวนไปจนถึงตั้งแต่ประมาณ กี่โมงหกโมงเย็น
หกโมงจนถึงสี่ทุ่ม
จนถึงสี่ทุ่ม เรายังเราส่วนใหญ่ยังทำกิจกรรมอยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่พอเข้าสี่ทุ่มไปแล้วจนถึงตีสองเราเรียกว่ายามสองเป็นเวลาของ
ปิตตะครับ
ซึ่งเป็นเวลานอนครับ ในการแพทย์แผนไทยเราบอกว่า ปิตตะเป็นต้นเสมหะเป็นที่สุด แล้วในการแพทย์แผนไทยทำไมเอาปิตตะเป็นต้นเพราะปิตตะคือวงจรเริ่มต้นของทุกอย่าง ปิตตะคือระบบพลังงานความร้อนมันเริ่มต้นของทั้งหมด ในเวลาสี่ทุ่มเราบอกเป็นเวลาของปิตตะ เพราะอากาศเย็นตัวลงไหม
เย็นตัวลง
พออากาศเย็นตัวลงมนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือเลือดเย็นครับ
เลือดอุ่นครับ
เลือดอุ่นถ้าเราไม่ได้รับพลังงานความร้อนเลือดเราจะเย็นตายครับเพราะฉะนั้นพลังงานความร้อนจะปะทุออกมาจากข้างในครับไม่ใช่จากข้างนอกแล้ว ร่างกายจะผลักพลังงานความร้อนออกมาเพื่อทำให้เลือดนั้นยังอุ่นอยู่เสมอ แล้วมันจะไปเริ่มจริงจังในเวลาสี่ทุ่มไปจนถึง
ตีสอง
ตีสอง แล้วถ้าเผื่อสี่ทุ่มถึงตีสองเรายังไม่นอนอีก
ยิ่งไปเพิ่มไฟในร่างกาย
ไฟมันก็จะมากขึ้นไฟย่อยก็จะมากขึ้นพอไฟย่อยมากขึ้นเดี๋ยวคุณก็จะหิว
หิวครับ
เห็นไหมครับถ้าเผื่อเราไม่นอนหลังสี่ทุ่มเราจะเริ่มหิวแล้วเพราะในวงจรชีวิตการแพทย์แผนไทยเราเป็นอย่างนี้ เป็นเวลาของปิตตะทำงานถ้าคุณยังไม่นอนอีกไฟย่อยมันจะทำงานพอไฟย่อยทำงานคุณจะหิวทันทีแล้วคุณก็จะกินเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปนอน
ไปนอน
ในขณะที่มันยังย่อยไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแพทย์แผนไทยเขาบอกเลยคนแต่โบราณโบราณมาเนี่ยถ้าเผื่อเข้าใต้เข้าพรบพอสี่ทุ่มแล้ว
ให้รีบนอน
เขาจะนอนครับเขานอนเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนด้วยครับผม
ใช่ครับมันเป็นเวลาของถ้าเผื่อหมอหมอก็จะบอกว่าหมอที่เป็นหมอไทยบอกว่านอนได้แล้วเป็นเวลาปิดตะทำงานไม่ใช่นั่งเล่นเกมอยู่นั่งแชทอยู่นั่งเฟซอยู่นั่งอยู่หน้ามือถือตัวเองนั่งเล่นเกมอยู่หน้าคอมหน้าทุกอย่างผิดไหมครับ
ผิดครับ
ผิดอย่างร้ายกาจมากมายครับเพราะมันจะนำมาซึ่งอาการป่วยในวันหน้า
ใช่ครับ
วันนี้คุณอาจจะยังหนุ่มยังสาวยังมีแรงอยู่แต่มันจะไปแสดงออกตอนคุณเริ่มมีอายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น
ไอ้ผลพวงของการที่คุณทำตัวในวันนี้มันจะไปโผล่เอาไว้วันนั้นแล้วมันแก้อดีตได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วครับ
อดีตแก้ไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้น หมอไทยแนะนำเลยครับว่าก่อนสี่ทุ่มควรนอนได้หรือยังครับ
นอนได้แล้วครับ
ควรนอนได้แล้วเป็นเวลาของปิตะเขาทำงานครับ แล้วไปตื่นอีกทีตอนหัวรุ่งซึ่งจะเข้าเป็นเวลาของ
เสมหะ
เสมหะพอดี เห็นไหมครับในการแพทย์แผนไทยเขาเขียนไว้ในคัมภีร์เลยครับคัมภีร์ทางการแพทย์ของเราเขียนว่า ปิตตะนั้นเป็นต้น
ปิตะเป็นต้น
เสมหะเป็นที่สุด วงจรเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเผื่อคุณยังดื้อแพ่งทำอีกหลังสี่ทุ่มแล้วไม่นอนด้วยเหตุผลสารพันคือหนึ่งติดเกม สองติดการนอนเป็นเวลาว่าถ้าเผื่อยังไม่ถึงตีหนึ่งตีสองฉันไม่ง่วง คือเสพติดเวลานอน อันนี้คนเป็นกันเยอะนะเรียกเสพติดเวลานอนนะสามก็คือยังทำงานทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมมันบังคับให้ต้องทำมาหากินหาเงินนะอาจารย์เข้าใจ แต่วันหน้าป่วยไหม
ป่วยแน่
อาการป่วยมันจะมีอะไรบ้างในวันหน้าครับหมอลองยกตัวอย่างสิครับ
ก็
บอกท่านผู้ชมเลยครับถ้าคุณไม่นอนสี่ทุ่มวันหน้าคุณจะเป็นอะไรครับในการแพทย์แผนไทย
คุณก็จะเกิดลมขึ้นเบื้องบนนะครับผม
จะเกิดอาการปวดหัวเป็นไมเกรนเห็นไหมเป็นไมเกรนกันทั้งประเทศโดยไม่รู้เหตุเหตุก็คือคุณไม่นอนเองต่างหากในเวลาของมันอะไรครับ
อ่า นอนไม่หลับครับผมขั้นเนื้อขั้นตัวขัดแข้งขัดขา
ต่อไปคุณก็จะมีภาวะถึงเวลานอนก็ไม่อยากนอนเพราะมันนอนไม่หลับ มันจะรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวมันจะรู้สึกขัดแข้งขัดขามันจะรู้สึกปวดนั่นปวดนี่เจ็บนั่นเจ็บนี่มันเป็นไอ้นั่นไอ้นี่แล้วจะเป็นภูมิแพ้อีกไหม
เป็นภูมิแพ้ด้วยครับผม
ภูมิแพ้ก็จะกำเริบภูมิแพ้ก็จะเป็น แล้วไอ้ที่บอกมาทั้งหมดคือสิ่งที่คนเดี๋ยวนี้เขาเป็นกันไหม
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วแล้วเป็นกันมากมายเหตุเพราะสี่ทุ่มไม่ยอมเอาหัวถึงหมอนเหตุผลเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปมันมีเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันก็มีข้อดีนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อเสียอีกไหม
มีข้อเสีย
มันก็มีข้อเสียอีกเหมือนกันถ้าเพราะฉะนั้นเสพติดเทคโนโลยีแต่พอดีดีไหมครับ
พอดีดีครับผม
แต่พอดีดีที่สุดคือเสพติดเทคโนโลยีให้แต่พอดีครับ
สี่ทุ่มจึงควรนอน
นอนครับแล้วไปตื่นเอาหัวรุ่งครับ แล้วเวลาตื่นควรเป็นเวลาไหนครับพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้น
เห็นลายมือตัวเองตื่นได้แล้ว ไม่ใช่พอเสาร์อาทิตย์วันหยุดฉันจะตื่น
เอาปิดตะเลย
แล้วบอกว่าฉันจะตื่นสามสี่ทุ่มห้าทุ่มฉันก็บอกว่าไปนอนชดเชยไอ้เวลาที่ฉันไม่นอนมามันชดเชยกันได้ไหม
ชดเชยไม่ได้แล้วครับ
ไม่ทราบเอาหัวส่วนไหนมาคิดครับมันชดเชยกันไม่ได้ครับ ไอ้อะไรที่มันแล้วไปแล้วมันแล้วไปไหม
แล้วไป
แล้วมันจะมาชดเชยได้อีท่าไหนครับไอ้ที่มันเสียไปแล้วมันก็เสียไปแพทย์แผนไทยเราเรียกว่าเสียของเดิม เพราะฉะนั้นถ้าปรับเปลี่ยนอริยบถ ยังเสพติดเทคโนโลยีอยู่ ยังติดเกมอยู่ ยังต้อง เฟซบุ๊ก กันตลอดเวลา อาจารย์แนะนำว่าก็พร้อมสำหรับอาการป่วยที่จะตามมาอย่างแน่นอนครับ
ป่วยแน่นอน
รับกรรมไปครับ <laughs> อันนี้ต้องพูดกันตรงๆอย่างตรงไปตรงมาเวลาหมดหมดพอดีครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคราวหน้ามาพบกับเราสองคน ได้ใหม่วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องราวของน้ำที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเราอย่างการนอนที่คุณหมอคมสันก็ได้ให้คำแนะนำที่ดีอย่างการนอนเร็วตื่นเช้า เพื่อสุขภาพที่ดีและยืนยาวของพวกเราทุกคน ก็ถือเป็นอีกคำแนะนำดีๆ ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์แผนไทยคมสัน ทินกร ณ อยุธยา และอาจารย์อภิรัตน์ประชาสุภาพนะครับ ที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จมรินทร์คลินิก บริษัทไทออนไบโอเทค และน้ำมันพืชมรกต เราจะกลับมาพบกันในรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family เพื่อมาร่วมกันเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพราะไข่มันสุกกันทุกเดือนถูกไหมแล้วมันก็จะมากันทุกเดือนถูกไหมท่านผู้หญิงเหล่านั้นก็จะมี อาการเตือนว่าประจำเดือนจะมาใช่ไหม
จะมาใช่ครับ
แต่อาการปวดหน่วงท้องน้อยประจำเดือนจะดีขึ้นไหม
แต่อาการปวด ครับ
ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นครับหมอไทยใช้ตรงข้ามกับที่ทุกคนทำนะครับ